สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ อยู่กับผมคนขูดฝุ่นยามมื้อแลงครับ มื้อนี้อยู่กับผม M5000 SU คือเก่าครับ รถเจ้าของนี่แหละครับ ใส่หาง 6246 HW ครับ ไถกลบเม็ดข้าวครับมื้อนี้ ดินเหนียวครับ งานวิ่งสุดท้ายแล้ว งานน้อยนะครับ งานนี้ สิได้ถอยหลังดึงอย่างเดียวครับ งานนี้ครับ หว่านเม็ดข้าวไว้แล้วล่ะนะครับ เอาละปานนั้น นำเลย สิแล้วแล้วครับ งานนี้ถอยหลังดึงอย่างเดียวครับพี่น้อง มาเบิ่ง M5000 เต็มๆ จักเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีแต่ขับเนาะ บ่ได้ถ่ายให้จักเทื่อ มาเบิ่งสภาพรถครับ เดิมๆ ครับ M5000 คันนี้ครับ พี่เขยครับ เราบ่เคยขับจักเทื่อดอกครับนี่ ขับเทื่อแรกเด้ครับนี่ เลี้ยวมาสามสี่ไฮ่แล้ว ก็ถือว่าไคแน่อยู่ดอก งานเราก็ได้นะครับ ผานก็ตั้งบ่เป็นนี่ครับ หัวแต่มาเบิ่งยามแลง เอาไป ไฮ่หนึ่งครับ โอ้ ไปแล้วครับผมครับ ไถกลบเม็ดข้าวครับ ปีนี้มันแล้ง เอ้า <laughs> โอ้ย จังไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ตัวซอยแนวใดวะ มันแล่นล้มจังไหนวะเนี่ย โอ้ย เป็นตาอายคนแท้
เป็นตัวเด็ดเรียกเสียงซื่อ
<laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ ครับ ดินอยากมีทั้งเหนียวทั้งทรายครับ ปนกันจังใดก็บ่รู้ครับ ดินแปลงนี้ครับ ระวังรถเด้อลูกพี่เด้อ รถสิถอยเด้อ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังครับ เกียร์เก่าๆ เฮานี่แหละครับ รถ M5000 ครับ ถอยหลังยาวๆ ครับ ถอยหลังดึงมันสี่ห้าของก็เต็มแล้วครับนี่ โอ้ บ่ห้าดอกเว้ย หกเจ็ดอยู่ดอกนะครับ ก็แล้วแล้วครับ ให้ ตั้งผานบ่ให้หนาหลายครับ เพราะบางๆ นี่ครับ เหมือนติดผานอีกแล้วครับ หัวตะซ้อเมื่อกี้ก็ได้ ติดอีกแล้ว โอ้ย เอาไป เอารถ เออ ก็พุ่งดีดอกวะ ดินพุ่งงามอยู่ครับ บ่ย่างนำดอกเนาะ มันไกล คร้านย่าง แต่ว่ามันก็พอซูมให้เห็นอยู่ดอก เบิ่งขี้ไถเอาครับ ดินก็ถือว่าไถง่ายครับ เพราะว่าไถไว้โดนเติบแล้วล่ะ รับน้ำฝนไว้โดนเติบแล้ว ปีนี้มันแล้ง บ่อยากปั่น บ่อยากนี่ครับ บ่อยากหยอด เพราะว่ามันตื้น ก็เลยว่าไถกลบเอา หลังจากที่ไถกลบมาหลายหลายแปลงแล้วก็ถือว่าเกิดดีแล้วก็ผ่านนะครับ คาดว่ามันจะเลิกดี เพราะปีนี้คาเทียมันแล้งยาวนานเนาะ คาเทียมันถิ่มช่วงหลายครับ ฝน แถวนี้อำเภอศรีบุญเรืองครับ หนองบัวลำภูเพิ่นช่วงส่วนมากเพิ่นก็สิมีแต่ไถกลบนะครับ ไถกลบแหน่ หยอดแหน่นะครับ แต่ว่าไถกลบก็หลายครับปีนี้ครับ ดำนี่แทบสิบ่มีเลยเหรอครับ น้ำบ่มี โอ้ เอา เต็มแล้วก็ไปได้ 246 HW ของตาช้างไถดีครับ ผ่านตัวนี้ ราคาก็หลายบาทเติบอยู่ครับ ตอนที่ซื้อมาเนาะ ว่าแต่ซื้อมาเข้าคู่กับ M5000 คันนี้ 2 ปีครับนี่ ผ่านตัวนี้นะ โอ้ นี่จะเข้าเลิกแล้วเว้ยบัดนี้เว้ย ดินมันก็เป็นหนืดๆ จักหน่อยนะครับ แต่ว่าชื้นดีครับ คาดว่าข้าวสิเกิดดีอยู่ดอกครับ บรรยากาศยามแลงครับ โอ้ ว่าสิมาถ่ายแมคโครให้พี่น้องเบิ่งทางพุ้นครับ แมคโครจกแล้วแล้วหนีแล้ว แมคโครไปซ้ำ ก็เลยเอาถ่ายรถไถก็ได้ครับ ถอยสามเทื่อแล้ว มือใหม่ครับ นี่ครับ ลาวขับเทื่อแรกเลยครับนี่ ก็ยังบ่ฮู้จักเกียร์เท่าไหร่นะครับ ขับพอไถได้ก็เอาละนะครับ ขึ้นเทื่อแรกก็ไถกลบเข้าเลยครับ ไปแล้วครับ อ้ายน้อยๆ แล่นอยู่บ่อย่างนี้ วนอยากแล่นขึ้นรถไถเด้ครับมัน แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้พอสิขับได้ดอกนะครับ สิถ่ายพี่น้องเบิ่งจนจบบิ่งนี่แหละนะครับ ประมาณอีกจักสามสี่คลองก็แล้วดอกนะครับ คลองกลางๆบ่ได้งามปานใดครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ ไฮ่นาไฮ่น้อยครับ ตอนนี้ โอ้ วางเทิงกันแท้เลย เอา ไป กบบ่ล่ะ เอา กบบ่กบก็เอารถ ไป ไฮ่นี่มันอยากชื้นจักหน่อยครับ ดินเลยบ่ค่อยสาด เป็นคลองเลยบาดนี้ นาเจ้าของครับ ไถเอง นาเจ้าของเองครับ ไถบ่งามก็ได้ดอก <laughs> เจ้าของไถเองครับนั่น โทษผู้ใดบ่ได้ครับ <laughs> ถอยหลังก็ยังบ่เซียนครับ ถอยหลังก็ยังเกะกะหลายอยู่ครับ จับดูๆก็เก่งครับ รถไถครับ นี่เราก็ซากจับเทื่อแรกครับ อ๋อ เอาเลย เอาข้างถึงกันแท้บอกเลย ยังเลี้ยงหางบ่เป็นเด้ครับนั่น ไถไป วางตัวใดก็ไปเท่านั้นเด้ครับ <laughs> แล้วก็ได้อยู่ ไถกบเข้าซื่อๆครับ บ่เป็นหยังครับ ไถกบเข้า เอาให้มัน ขอแค่มันกบเม็ดเข้าก็ใช้ได้แล้วครับ ที่จริงก็บ่ต้องเลิกปานนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไฮ่นี่มันคือจั่งลมหลายแท้บุครับ มันโล่งกว่าหมู่ครับในบรรดานั่น ไฮ่สุดท้ายเนี่ยมันโล่ง โล่งสุดๆเลยนะครับ ไฮ่อื่นนี่มันจะสูงๆแน่ครับ ไฮ่หม่องผมอยู่แฮ่งสูงคักเนี่ย นาอ่าวนี่เป็นนาโล่งๆแล้วเนี่ย สองสามไฮ่ข้างหน้านะครับ ให้พี่น้องเบิ่งจัก 10 นาทีนะครับ คลิปสิบ่ได้ยาวจนเกินไปเนาะ กล้องก็สิบ่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะว่าคนบ่มีอุปกรณ์ในการถ่ายเด้ครับเนี่ย มีแต่มือถือกับมือถือซื่อๆ นี่แหละครับเนี่ย <laughs> ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ของรองสุดท้ายแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้ ไฮ่น้อยนึงใช้เวลาโดนเลยวะ <laughs> มืดแล้วครับ ตะเว็นตกดินแล้วพุ้นนะครับ แสงเบิดแล้วครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละนะครับ คลิปสิบ่ได้ยาวจนเกินไปครับ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์นำแน่นะครับเด้อ สำหรับผู้มักนะครับ รถไถ M5000 รถเก่าๆ ครับ ถ้ามีใช้ก็ยังดีอยู่ดอกครับ อะไหล่บ่แพงบ่หยังนะครับ ตัวนี้หาง่ายซ่อมง่ายครับ เกียร์ธรรมดาครับ มื้อนี้คนกับคุณขอลาไปก่อนครับ กับ M5000 ครับ มื้อนี้ M5000 ไปสุดตานี่ก็โอเคแล้วนะครับ มื้อนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เอา ตัวซอย บ๊ายบายดู <laughs> ลูกชายครับ เอา ขอลาพี่น้องไปก่อนส่ำนี้นะครับเด้อ <laughs> เอา โอเคครับ สวัสดีครับ